สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเอเซียในช่องรถกระบะรถครอบครัวมือสองนะคะ วันนี้นะคะจัดเจ้านิสสันมาให้นะคะ เป็นแบรนด์รองที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ ยังไม่ตกรุ่นด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นเจ้า Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย Double Cab นะคะ เป็นตัว สองจุดห้า อี แอล นะคะ ได้รถปี สองพันสิบแปด นะคะ เลขไมล์แค่ หนึ่งแสนห้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะ บอกเลยว่าได้ สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้แบบนี้เลย สภาพสวยนะคะ สภาพนางฟ้าสุดๆเลยนะคะ ออปชั่นมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวนี้เอเซียพาไปรับชมนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันตั้งแต่ด้านหน้าของเขากันก่อนเลยนะสำหรับคันนี้ด้านหน้าได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้เลย และพี่ๆดูโคมไฟนะ ใสๆแบบนี้เลยไม่เหลืองเลยนะคะพี่ๆนะ และเดี๋ยวเราล้างทำสปาให้ใหม่อีกรอบก่อนส่งมอบแน่นอน ไฟ Daytime Running Light มีให้ครบๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกคู่หน้าก็เช่นเดียวกันนะ มีมาให้ด้วยนะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็ในส่วนของกระจังด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะได้เป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยแน่นอนโลโก้นิสสันเดิมแท้จากโรงงานป้ายทะเบียนนะจำง่ายๆแบบนี้เลย แปดเก้าศูนย์ นะคะ เลขสามหลักเท่านั้นเองนะคะ พี่ๆบอดี้ตัวรถสวยสง่าแบบนี้นะคะ เหลี่ยมสันคมชัดไม่มีร่องรอยขีดข่วนใดๆนะคะ ตัวรถได้มาเป็นสีบรอนเทาสภาพดีนะคะ บอกเลยสภาพดีนะ ในส่วนของล้อนะคะ ได้เป็นตัวล้อแม็กอลลอยปัดหน้าเงาแบบนี้นะคะ เป็น two-tone นะคะ ขอบ สิบแปด นิ้วรัดด้วยยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ชื่อยางก็ เอ่ออ่านไม่ออกนะคะ ลูกค้าใครรู้คอมเมนต์บอกด้วยนะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ยางใหม่นะคะ ดอกยางลึกๆเลยนะ สภาพสวยใช้ได้ยาวๆแน่นอน เต็มซุ้มล้อแบบนี้เลยนะ สภาพดีนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ตามสไตล์ของ Nissan Navara เลย สภาพดีแน่นอนนะคะ สติกเกอร์มีมาให้แบบนี้เลยนะคะ บันไดด้านข้างติดตั้งให้แล้วเรียบร้อย ในส่วนของกระจกนะคะ ก็ได้เป็นกระจกปรับและพับไฟฟ้าเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ มีให้ครบๆแบบนี้ กระจกเดิมแท้นิสสันแบบนี้ติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคันนะ ในส่วนของมือเปิดก็ได้เป็นมือเปิดนะคะ โครเมียมแบบนี้เลยสภาพดีนะคะ คันนี้บอกเลยว่าน่าใช้มากๆได้รถปี สองพันสิบแปด ภายในได้เป็นตัวเบาะผ้านะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเราล้างทำสปาให้นะคะ อันนี้เป็นสภาพแรกเข้านะคะ ขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวเราเก็บงานล้างทำสปาให้ครบหมดทุกอย่างเลยนะคะ บอกเลยว่าวันรับรถไม่ใช่สภาพนี้แน่นอน สภาพสวยสภาพนางฟ้าแน่นอนนะคะ มาดูโครงสร้างกันก่อนเลยนะ ตัวโครงสร้างนะคะนี่ตัวนงตัวน็อตเดิมทุกจุดไม่มีกระดิกเลย ไม่มีขยับเลยนะคะ รับประกันนะคะ เรารับรถมาแต่รถสภาพเกรด เอ รถห้าดาวทั้งนั้นเลยนะคะ โครงสร้างเดิมหมดทุกจุดแบบนี้สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ นอกจากบริษัทออโต้นะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตัวเม็ดองเม็ดอาร์ตตะเข็บเม็ดอาร์ตโอ้โหเรียงกันลึกๆสวยๆแบบนี้เลย สภาพดีนะคะ พี่ๆใครได้ไปนะ คุ้มมากผมบอกเลยนะ คุ้มนะคะ รับประกันเลยรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีตัดต่อกอไม้มาอย่างแน่นอนนะคะ ใครชอบจัดได้เลยนะคะ ด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะคะ เบาะตอนที่สองได้เป็นตัวเบาะผ้านะคะ ไม่อมความร้อน ระบายความร้อนได้ดีไม่มีฉีกขาดไม่มียับไม่มีย่นนะคะ สภาพก็อาจจะเลอะๆแบบนี้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราล้างทำสปาให้นะลูกค้าจ๋าอันนี้เป็นสภาพแรกเข้าขอย้ำนิดนึงนะว่าเป็นสภาพแรกเข้านะ เดี๋ยวเราล้างทำสปาเก็บงานให้ครบๆเลยนะคะ อ่ะมาดูกันในส่วนของตัวล้อฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันไม่มีร่องรอยขีดข่วนใดๆอย่างแน่นอนนะสติกเกอร์คาลิเบอร์มีให้แบบนี้เลยไฟท้ายได้เป็นเดิมโรงงานหลอด multi-reflector เลยนะคะ maintenance ประหยัดมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวโลโก้นาวาร่าโลโก้นิสสันเดิมแท้จากโรงงานกล้องมีมาให้แบบนี้นะคะครบๆเลยนะคะป้ายทะเบียนจำง่ายๆนะคะ ของเราก็ไม่มีบรรทุกหนักอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราล้างทำสปาให้นะจ๊ะลูกค้าจ๋าเป็นสภาพแรกเข้านะคะ อันนี้เป็นสภาพแรกเข้าเลยนะคะ เดี๋ยวเราล้างทำสปาให้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วมาดูในส่วนของตัว ห้องฝั่งคนขับกันต่อเลยนะคะ เริ่มจากโครงสร้างก่อนเลย นี่โครงสร้างของเขานะคะ ก็น็อตเดิมๆทุกจุดสติกเกอร์ความดันลมยางใดๆอยู่ครบหมดนะคะพี่ๆขา เดิมๆนะคะนี่พาดูโครงสร้างกันต่อรีวิวให้ดูแบบละเอียดเลยนะคะ เหมือนพี่ๆเข้ามาดูรถจริงเลยนะ ตะเข็บเม็ดอาร์ตไม่บิดไม่เบี้ยวเรียงกันลึกๆสวยๆแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าสภาพเดิมๆนะลูกค้าไม่มีตัดต่อกอไม้ไม่มีพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของแผงประตูก็ได้เป็นระบบออโต้นะคะนี่เป็นออโต้ฝั่งคนขับแบบนี้เลยตัวกระจกนะพับไฟฟ้าเป็นระบบ central lock นะ เดี๋ยวพาชมออปชั่นฝั่งคนขับนะคะนี่พวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction แบบนี้เลย พี่ๆพวงมาลัยยังดีอยู่เลยนะคะ ได้รถปีสิบแปดแต่ว่าไม่มีรอยถลอกใดๆเลยนะคะนี่ เจ้าของดูแลดีนะคะ คันนี้เจ้าของดูแลดีนะคะ เลขไมล์หนึ่งแสนห้าพันโลนะคะ ตามการใช้งานจริงได้รถปีสิบแปด cruise control มีให้นะคะ แล้วก็ควบคุมเสียงนะคะ ผ่านพวงมาลัยได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของจอกลางนะคะ มาพร้อมกล้องถอยกล้องสามร้อยหกสิบ ครบ แอร์ปรับเป็นออโต้ได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ power outlet ก็มีให้แบบนี้เช่นเดียวกันรูเสียบ ยู เอส บี มีให้นะคะ แล้วก็โหมดการล้อลื่นไถลมีมาให้นะคะ ในส่วนของเกียร์ได้เป็นเกียร์ระบบออโต้นะคะ ด้านบนนะคะบอกเลยว่าสภาพสวยสมบูรณ์แน่นอนไม่มีรอยขีดข่วนใด ๆ ไม่มียันใด ๆ เลยนะคะ แล้วก็แผงประตูด้านข้างนะคะ ก็จะได้เป็นสีโครเมียมนะ ตัดกับสีดำแบบนี้เลยนะคะ ไปกันต่อเดี๋ยวพาชมนะคะ ในส่วนของห้องเครื่อง ไปห้องเครื่องนะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะคะพี่ๆเริ่มจากโครงสร้างก่อนเลยนะคะ น็อตเดิมๆไม่มีร่องรอยเกิดอุบัติเหตุนะคะ ตัวน็อตเดิมทุกจุดแบบนี้นะคะ ฝากระโปรงเดิมๆสติกเกอร์มอกอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพดีไม่กรอบไม่ร่อนนะคะ อย่างที่แจ้งเลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเราล้างทำสปาเก็บงานให้นะคะ เนี้ยบกว่านี้แน่นอนนะคะ นี่เป็นสภาพแรกเข้า คันนงคันหน้านะคะ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีรอยเกิดอุบัติเหตุชนหนักใดๆนะคะ แบตเตอรี่เดี๋ยวเราดูแลให้แน่นอนกรองแอร์กรองอากาศนะคะ ต่อภาษีพรบเราจัดการให้ครบแน่นอนนะคะ ตัวน็อตเดิมทุกจุดสายไฟไม่มีหนูกัดหนูแทะอย่างแน่นอนนะ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ใครชอบจัดได้เลยนะคะ ต่างจังหวัดออกได้นะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นหรือว่าใครอยากซื้อสด มีเล่มพร้อมโอนราคาคุยกันได้นะคะ คันนี้ ได้เป็นเจ้า Nissan Navara สองจุดห้า อี แอล นะคะ เป็นตัว double cab สี่ประตูเกียร์ออโต้นะคะ ได้รถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าพัน กิโลนะคะ ราคาค่าตัวเพียงแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณเดือนละ แปดพัน ต้นๆ เท่านั้นเองนะ หากใครสนใจนะคะ สี่ประตูยกสูงแบบนี้นะคะ ได้แบรนด์รองแต่ออปชั่นครบ ได้กล้อง สามร้อยหกสิบ นะคะ ออปชั่นไม่แพ้แบรนด์หลักเลยนะคะ เข้าศูนย์ maintenance มีศูนย์ให้นะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะ จัดได้เลยนะคะพี่ๆ ราคาดี สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะคะ เงินเดือน หนึ่งหมื่นหกพัน เงินเดือน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทขึ้นไปออกคันนี้คนเดียวจบเลยนะคะ พี่ๆต่างจังหวัดก็ออกได้เรามีบริการนะคะ วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านมีบริการส่งรถสไลด์ให้ถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันนะคะ ใครชอบจัดได้เลยนะคะ รีบจับรีบจองก่อนหลุดนะคะสำหรับวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบเจอกันคลิปหน้านะคะ จะมารีวิวนะคะ รถกระบะรถครอบครัวให้ได้รับชมอีกอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ